ฮายสวัสดี สวัสดีทุกคน เฮ้ย คือตัดผมอะเอารูปพยาบาลนำจูลีให้เขาแล้วก็รู้สึกว่ามันออกมาเป๊ะมากแบบพยาบาลนำจูลีเลยแล้วฉันก็รู้สึกว่ามันสาวมากเลยอะตอนแรกนะพี่ผักกับพี่พินถ้าตัดมาเธอต้องหล่อมากแน่เลยตัดมาถึงปุ๊บพี่มินเห็นหน้าพี่มินบอกทำไมได้ลูกสาวแล้วอะไรเงี้ยใจจริงก็อยากไปซอยอีกแต่ว่าพี่สไตลิสต์บอกว่าไม่ให้ไปซอยแล้วเพราะว่ามันสั้นมากใช่แล้วเราก็จะเป็น เป็นคนแบลไปก่อนนะคะทุกคนที่ตอนแรกแบบไม่มั่นใจตอนแรกอะมันเขินๆยังไงไม่รู้อะพยายามแบบว่าบีบบีบคือเพเป็นคนผมหนาไงประเด็นอะแล้วหน้ามาเขาก็ตัดเพิ่มให้ด้วยคือถ้าเอาผมปิดหูอะมันไม่ได้เลยอะคือทรงนี้พี่ช่างตัดผมบอกว่าทำมาเพื่อเป็นทรงที่ไว้ทัดหูค่ะทุกคนอะเนี่ยถ้าไม่ปิดหูเป็นเด็กนักเรียน เรียนเป็นอย่างเงี้ยนี่ทรงทรงจะรอดทัดหูเดี๋ยวนี้ทำไมถึงตัดผมอยากตัดค่ะอยากตัดมานานแล้วนะคะนานมากๆ แล้วอ่ะ เออจริงแสกกลางนี่แสกกลางมันไม่ได้มันต้อง นวดเฮ้ยเคยเห็นผู้ชายมัดผมอย่างนี้วะมัดจุก <laughs> ไม่ได้เลย เด อยากให้ทุกคนชอบทรงนี้นะคะชอบไหมเพราะทุกคนชอบหนูก็จะชอบชอบก็ไม่ต้องแซวนะอย่าแซว เรื่องที่โอนเงินใช่ไหมคะวันเกิดพี่น้ำหนึ่งคือวันนั้นน่ะก็มีไปถ่ายงานอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าก็เหมือนตอนนั้นมันต้องโอนอะไรสักอย่างนึงให้พี่น้ำหนึ่งนั่นแหละพี่น้ำหนึ่งก็ไหนๆก็วันเกิดพี่แล้ววีก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะอะไรเงี้ยอ่าได้ได้ขอก็ให้ก็เลยโอนไปแล้วก็เขียน happy birthday ไปคือหนูอะเป็นคนที่ถ้ามาขอขอวันเกิดอะคือถ้าขอก็ให้ถ้าแบบมันมีกำลังทรัพย์พอที่จะให้ได้แต่พี่น้ำหนึ่งเขาก็ไม่ได้ request มาว่าจะเอาเท่าไหร่เขาบอกว่าตามศรัทธาอะไรหนูก็เออได้ค่ะได้ค่ะแต่คือหนูก็ไม่รู้ซื้อของขวัญอะไรให้เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างที่ผ่านมาไม่ค่อยมีคนมาขอของขวัญหนูอะแต่ว่าเหมือนจังหวะนั้นมันเป็นพอดีที่พี่น้ำหนึ่งมาพูดแบบแล้วแต่ศรัทธาเนาะแบบไหนๆวันเกิดพี่แล้วหนูก็อ่ะโอเคได้หนูเห็นเลยวันนั้นมีแต่คนอยากเป็นเพื่อนหนูเต็มเลยอยู่ดีแบบฉันคนที่แบบไม่มีคนคบตอนอยู่ดีก็มีเพื่อนแบบเป็นร้อยคนอะไรเงี้ยวีพี่แบบจะวันเกิดพี่แล้วอะไรอย่างงี้แบบเห็นพร้อมเพย์เต็มเลยจะให้หนูโอนให้เนี่ยอยู่ดีเพื่อนก็เยอะเอองงจี้ได้กี่บาทจี้ไม่ได้อะจี้ไม่ขอเป็นคนไม่ขออะจี้เป็นคนซึน คือทุกคนหนูไปหาดใหญ่หนูอยากกินไก่ทอดมากเลยแต่ว่ามันไม่ได้กินอ่ะพี่ทีมงานเขาไม่ได้สั่งให้อ่ะเนี่ยหนูอดกินเลยไก่ทอดหาดใหญ่ชื่อดังเนี่ย